ติดตั้งโซล่าเซลล์9แผง ขับปั๊ม แรงครึ่ง สูบใส่สระ ตัวนี้ใช้2ระบบ สลับกันใช้ ปั๊มบาดาลกับปั๊มหอยโข่ง3แรง ปั๊มบาดาลแรงครึ่ง ใช้แผงโซลาร์เซลล์9แผง ควบคุมโดย อินเวอร์เตอร์ Handuro Super Box สลับกันใช้ เซลล์ กล่องอยู่ด้านล่าง สวนทุเรียน ตอนนี้ 5 โมง แดดจะไม่มีแล้ว ดูน้ำ มีลูกค้ากำลังสอนอยู่ครับ
เทียน บอกว่า
นี่ตัวนี้ ตัวรันปั๊มตัวที่2ตัวนี้รันหอยโข่งอยู่ ตอนนี้รันอยู่ที่ 2,600 2,800 รอบ ปั๊ม3แรง สักครู่ สลับใช้กับปั๊มบาดาล
ไม่เอา คืออะไร มันคือสีอะไร สีเทา ไม่เอา
ลูกค้ากำลังลองเทสอยู่ ใช้บาดาลได้ หอยโข่งได้ ไฮบริด โซลาร์เซลล์ได้ไฟฟ้าได้ผสมได้ เกือบมืดแต่น้ำยังออกแรงๆ